ครับ สวัสดีครับผมตมาประกาศโฮมบีดนะครับ หนึ่งในทีมงานประกาศอัศวินนะครับ Knight Betta Team นะครับ ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยนะครับผม วันนี้ก็เอา multicolor นะครับ มุกทองนะครับ base ส้มนะครับ มาเปิดประมูลให้หนึ่งคู่นะครับผม ขอปลาคู่นี้ก็ค่อยมาทาง 1.4 แล้วนะครับผม สีส้มแจ่มๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบ สาย multi base ส้มอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ก็เอาเป็นว่าผมเปิดให้เลยแล้วกันนะครับ ที่100 บาท ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ลงท้ายด้วย0พร้อมชื่อ Facebook นะครับ เพื่อการติดต่อ และถ้าเกิดแชร์คลิปนี้ให้ผมเป็นสาธารณะนะครับ ก็รับตัวเมียด้านหลังนะครับ ไข่เริ่มอูมๆนะครับ เอาไปทำต่อได้เลยนะครับผม ก็คู่นี้ผมก็จะปิดให้ วันที่ 8 นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ 2566 นะครับผม เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ไม่มีต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครชอบสาย multicolor มุกทองนะครับ base ส้มนะครับ สีส้มๆแจ่มๆเลยนะครับ ก็มาร่วมสนุกกันนะครับผม ครับวันนี้ผมก็จะมาประกาศโฮมบีนะครับหนึ่งในทีมงานประกาศอัศวินนะครับ Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวย กราบลาไปก่อนครับ และฝากกดติดตามช่องประกาศอัศวินนะครับ Knight Betta Team นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานทุกคนนะครับ จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ เอามาแบ่งปันกันนะครับผม วันนี้ก็กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม